อ๋อ
คือเขาไม่ได้พึ่งอะไรเลยเว้ยเขาเน้นแค่ความเร็วจริงๆไอ้เหี้ยความเร็วเป็นของปีศาจอะ
อ๋อถ้าความเร็วเหรอมาเดี๋ยวกูย้อนไปไอ้อะไรว่ายุค Great War ไหมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอ่ะแบบรวดเร็วมากเลยกูจะป้อนยาเม็ดสีทองให้ทุกคนที่กูเห็นนะ อ๋อคนที่ขาขาดเหรอคนที่ขาขาดเหรอมามาแป๊บนึงเดี๋ยวป้อนให้
<laughs>
อ้าปากกว้างๆนะ
เออเป็นเหี้ยอะไรมันก็ป้อนหมดอะ
โอเคครับผม สวัสดีทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับ และนี่ จะเป็นการทำคลิปนะครับ เป็นการเปิดตำนานใหม่นะครับผม เพราะว่าเปิดตำนานใหม่จากแบบ Dead Rails นั่นเอง เพราะ Dead Rails ไม่เล่นแล้วนะครับ แม่งกากละ ตอนนี้นะครับผมมีทีมใหม่ที่เขาเล่นกันก็คือ map ชื่อ map ว่าอะไรวะ กูเล่นไปโดยที่ยังไม่รู้ชื่อ map นะผมเล่นตั้งแต่ว่าคือผมเล่นไปเพิ่งเล่นไป สองสาม รอบนะครับผม แต่ map นี้ดังมากนะในตอนนี้ ชื่อ map ว่า เก้าสิบเก้า Night S นะครับผม เก้าสิบเก้า Nights in the Forest นะครับผม ซึ่งเป็น map ที่หน้าตาเนี่ยเป็นรูปไอ้กวางนะครับ ไอ้กวางตัวหนึ่งที่ผมไม่รู้ว่ามันน่ากลัวยังไงนะครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันไปทำไมนะครับผม เอาเป็นว่ามันคือตำนานใหม่ของพวกเรานะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็เพิ่งอัปเดตมาใหม่ด้วยนะ แต่ว่าคลิปที่ผมเล่นที่จะเอามาลงตอนนี้น่าจะยังไม่ได้อัปเดตนะครับผม หรือว่าอัพแล้ววะ ผมก็จำไม่ได้ละ เอาเป็นว่านั่นแหละนะครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าทำแล้วมันจะได้อะไร ส่วนคลิปนี้จะเป็นคลิปที่แบบว่าเล่นแป๊บเดียวเฉยๆนะ ไม่ได้เล่นไปไกลเหมือนแบบว่าหลายๆวันขนาดนั้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะทำนะครับ ถ้าผมรู้สึกว่าอยากจะทำนะ ผมจะทำเป็นแบบอาจจะสักห้าร้อยวันนะครับผม มั้ง ถ้าถ้าหมายถึงผมให้เพื่อนผมแบกเขานะครับ แล้วก็ผมก็อยู่เฉยๆสักห้าร้อยวันเลย น่าจะได้อยู่นะ มันเป็นเกมที่แม่งโคตรเปลืองเวลาชีวิตเลยนะครับ โอเค ก็ไปดูคลิปเอาแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่หายเป็นไข้ขนาดนั้นนะครับ ก็ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ map เก้าสิบเก้า Night in the Forest นะครับวันนี้อยู่กับเพื่อนสองคนนะครับผมเอ่อไออ้วนนะครับผมแล้วก็ ไอไอนี่นะครับผมไอขี้เก๊กคนนี้นะฮะ
อ๋อ
มึงนี่มันแย่จริงๆเลยนิสัยไม่ดี
ทำไมหนูมันเป็นหนีวะแค่หนูมันแตกตอนนี้มันมีเพชรอยู่แค่แปดสิบนะแต่ว่าอยากซื้อ
เออ
มึงอยากซื้ออะไรล่ะ
ไม่รู้อะอะไรมันดีบ้างอะเนี่ยเหี้ย
อืมถ้าถูกสุดแล้วก็แล้วก็ดีสุดก็เอเลี่ยน
เอเลี่ยนเอเลี่ยนทำอะไรได้
นะ
ถูกสุดแม่งอะ
ให้ปืนเอเลี่ยนมึงมา
เฮ้ยกูอยากเป็นเชฟอะอามาคุกะไหนวะอามาคุกะกูเนี่ย
อืมไหนอะอาคูน่ามาทาท่ากู
อามาคุกะ ไปเดี๋ยวเราเล่นกันเลยดีกว่านะไม่มี
ถ้าปืนเอเลี่ยนนะมันโกง
ตัวเฮียอะไรให้กูซื้อหรอก
เอ่อสตองโฮไงเพื่อนสตองโฮอ่ะ
โอ้เราต้องเข้าไปเล่น
ที่ปรับเนี่ย
Stronghold ว่างั้นเหรอ
ใช่เล่นมันจะมันจะรีมันจะรีหลายๆรอบเออเข้าไปเล่นได้แต่มันจะยากขึ้น
เอองั้นก็ ต้องใช้ฝีมือหน่อยว่างั้น
ใช่เพื่อนเพราะว่ากู suffer กับมันมาก
เดี๋ยวช่วยกันฟังแถวๆนี้ก่อนแล้วกัน ฮัลโหลเสือ What are you doing ตาตัก กูอัน โอ้ จำไปเถอะ
มีโคเยี่ยม
โคกาโกลาอิสฟูโม
ก็ผมไม่เข้าใจว่าเกมนี้มันมีอะไรให้พวกเราเล่นกันบ้างนะเพราะว่า
อีซี
จริงแม่งเล่นมาหลายรอบแล้วแค่ไม่ได้อัดเพราะว่ามันไม่มีเหี้ยอะไรเลยไง
มีตาตัก
คือมีแดนแดนภูเขาไฟอ่ะไปไหมแต่ต้องหาให้เจอแดนแต่แดนภูเขาไฟมันอันตรายนะมีพวกอะไรวะมีพวก
เอ้า
อันตราย
ลอทีเยอะอยู่นะ
อาทิตย์
อันตรายอย่าเข้าใกล้นะ
เออเด็กๆอย่าเข้าได้นะอันตรายนะ
The fuck
ขึ้นมาเอาไฟฉายตรงนี้ได้พัดพัดพัดด้านบนด้านบนนี่
เฮ้ยกูเจอสาม
เฮ้ยห้องปืนโอ้ไม่นะ
สามสหายกระต่ายไอ้เหี้ยมึงมาลุมเปิดปาร์ตี้เซ็กหมูอะไรกันตรงนี้โดนกูฆ่า
เอ้ยมึงรู้ได้ไงว่ามันทำอย่างนั้นน่ะไอ้เหี้ยแม่งมึงฉลาดเกินไปละ
The fuck
อืมกูรู้ไง
เพื่อนกูมัน รอจริงๆเลย
ค่อนข้างเอาเอาออฟรอไปหน่อย
เฮ้ย นี่ไงอ้างเฮ้ยอ้างอิงไงอ้างอิงจากความจริงไงกระต่ายแม่งขี้เอา
กูเห็นหมาป่าใส่ปลอกคอสีแดงไอ้เหี้ยแม่งมาจากเกม Minecraft แน่เลย
จริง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 
กูว่ามันได้เขาได้
The fuck
reference มาจาก Minecraft อะไร
จริงจริงจริง
The fuck
เฮ้ยสวัสดีท็อป
จริงพี่พี่ว่าไงผมว่างั้น
หลังนี้มึงเข้าหรือยังเนี่ย
หมาป่ามี เงินด้วย
เข้าหรือยังบ้านหลังเนี้ย เข้ายังไม่เข้า หรือว่าเข้าแล้ว
เออจะว่าไป เราเอาเนื้อไปเผาก็ได้นะเอาเนื้อไปเผาเตรียมไว้ก่อนอะแล้วค่อยเอาไปทำอาหารก็ยังได้เว้ย
โอ้กูดเอ็กโอ้ อ๋อฟินเลย
โอ้มึงได้กูแอ๊กเหรอ ไอ้เหี้ย
กูฟินเลยไอ้เหี้ยไปไปไปกลับไอ้เหี้ย
ไม่จำเป็นครับผม
ไม่ไปไม่ไปจะเอากล่องอาจจะมีของดีอาจจะมีตาตัก
<chuckles>
มีตาตักนะ
ฮะไม่นะ
เดี๋ยวนะมันกวาด
โอ้ยเหี้ยไอ้หมาดำ
กวาด มันกวาดชิ้นอื่นไปหากันได้เหรอ
อะไร
ต
เนี่ยดูดูดูกูกวาด
เฮ้ย เก็บกันทำไมไม่ไม่หยุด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 
กูกวาดไปเลย
โอ้ย
แม่ง เรากดกัน
กูดันไปเลย
เฮ้ย
อะไร
มีคนมาเทรดของมีคนมาเทรดของ
นี่กูต้องได้
ต้องการอะไรมาต้องการอะไร
มันต้องขากระต่ายนั่นแหละทุกคนอ่ะเริ่มมาขากระต่ายหมดแหละ
กูอยากมันนี่ กูดแซกไปดิวะ
โอ้แต่ว่าเนื้อ
โอ้ย
เฮ้ย
เออว่ะฆ่ากระต่ายดิ
อินโฟใหม่เหรออะไรอะ
โอเคได้ละ
เอาไอ้แบบ
เดี๋ยวกูเอาขวานแล้วกันเพราะว่ากูมีกระสอบแล้ว
เออคนในเกมยังอยู่รอดที่ไอตัวจริงจะตายแล้วคนเล่นเนี่ย
ทุกคนต้อง
<laughs>
เขา
การมึง everyone calling
จะเอากูไปทำไม
เอานี่ไง
กูไม่รู้
นี่ปะเนี่ยดินแดนอันนี้มึงเนี่ยอะไรนะ
แล้วมึงไม่ปลูกมึงไม่ปลูกต้นไม้ให้กูด้วยเพื่อนฉันไอ้เหี้ย
นี่เปล่าดินแดนนั้นมึงอะดินแดนทะเลเพลิง
ไหน
คนเดะ
ไหนวะ
ดินแดนทะเลเพลิงนี่ไงกูเจอแล้วเนี่ยเชี่ยกูเจอ
เดี๋ยวดูแมปดูแมป
ไหนวะ
กล่องด้วยเว้ย
ไหนวะ ดูแมปเป็นอยู่ไหนวะ
เออไอ้เหี้ยกู
อยู่ดินแดนทะเลเพลิง
กูเนี่ยทะเลเพลิงไอ้สัส
เพิ่งไร
เชี่ยมันมันเจอกู สัตว์
เดี๋ยวกูไปเก็บดอกไม้กับทำอะไรแถวนี้ก่อนแล้วกัน
สัตว์
อืม ดี
เยี่ยมได้อาวุธละ
ไอสัตว์นรก เออลงลาวาตายไปซะไอสัตว์ ไอสัตว์นรก ไอสัตว์เดรัจฉานโอ้ฮอน
ว่ามันตายยังวะ
ยังยัง
ตายหาแล้วนะ
อุ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย แมงป่องแมงปอแมงตะขาบแมงอันตราย
เออก็ปกตินี่เพื่อน แมงป่องนี่แค่แมงป่อง
เออ แมงปะเอ
โอ้เจอแบนเดจ
แมงปอเอ๊ะเหี้ยอะไรวะเฮ้ยเจอลาวาลาวาไม บูปิน
อ๋อ
เดี๋ยวกู
โอเคโอเค
เฮ้ยตรงนี้มันมีศพหมาป่าอะไรเพียบเลยวะ
เดี๋ยวกูกลับไปตรงนั้นก่อน ขอดัสกู้ขอดัส
มีอะไรให้กูแดกไหมเนี่ย
เอ่อมีเนื้ออยู่ข้างๆกองไฟ
รึ
ลำบากชีวิตกูไอ้พวกลาวาบูปินนี่มันวางได้กี่อันอะ
สามปะ
ใช่กูไม่รู้เหมือนกัน <laughs> กูเชี่ย
อ่ะมันเป็นอะไรมันชื่อว่าอะไร
มันชื่อว่าลาวากับดัก
ไม้อะนะลาวาไม้อ๋อวางได้อันเดียวก็ลองวางดิไอ้
เออใช่ กวย
อันเดียวเหรอ
กูมีเนี่ยเนี่ยอ่ะกูวางให้ดู
อ๋อมันเป็นเงี้ยเหรอไอ้เหี้ยโคตรกากวางติดต่อกันเลย
เออ มันทำอะไรได้อ๋อเวลามีคนไปเหยียบแล้วจะมีเปลวเพลิงขึ้นมา
โคตรเท่สัตว์กูนึกกูอยู่คอนเสิร์ต
เรียบเปลวเพลิงนรกโลกัน
<laughs>
คอนเสิร์ตไอ้เหี้ย
ฉันทำเพื่อทุกคนยังไงล่ะ พวกเขาจะได้ไม่ต้องหิวอ๋อสตองโฮตรงนั้นเหรอโอเคเห็นละ เห็นละหน้าที่แรกสินะ
ผมลืมกินยาครับทุกคนผมกินยาก่อนนะ
อะไรอ่ะโอ้ The Sky is on fire เรียบร้อยอีเวนต์มาแล้ว
คืออะไรอ่ะจาน
มันคืออะไรวะ
อ่ะก็อีเวนต์
สีเลือด
Meteor ไง
โยโยโย
ไหนทำอะไรได้ไม่เห็นมีอะไรเลย ไหนวะ อ๋อ
ก็คือมึงต้องไปหา
เฮ้ย
Meteor เนี่ยมันตกแล้วเนี่ย ไป
เจอกูจะตายไหม
เห็นแล้วเห็นละ
อ่ะกูไม่รู้
ไม่รู้กูไปละไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งพุ่งผ่านตัวกูไปเลย
ไหนดูซิมีอะไร
มีอะไร
มีแร่มีโอ้ยเชี่ยตัวเชี่ยเลยเนี่ย
เฮ้ยตาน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 า
เจ็บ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 
ตัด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 โอ้ยโอ้ยเชี่ยเชี่ยเขาเจ็บ
ใคร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย ชิหมาแล้วกูจะตายไหมเนี่ย
ยิงแม่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยช่วยช่วยก่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเจ็บเกิน
โอ้ยโอ้ยจะตายจะตายจะตาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูแทงให้
จะตายจริงกูจะตายจริง
ไอ้นึงกูแดกกูแดกพริกก่อนเอ้ยของดรอปเก็บเลย
โอ้ น่าอะไร
ไอ้เหี้ยเนื้อเอเลี่ยนไอ้สัตว์
เช่เช่เช่จะไป
เนื้อม่วง เฮ้ยหมาหมา
โอ้ยเหี้ยหมา มาเดี๋ยวกูอันนี้
อันนี้อะไรอะ
แร่กูเพิ่งทุบไปอันหนึ่งมันทำ อะไรได้วะ
Meteor Shard
เอ้าไม่ใส่ไม่ใส่กรอบรูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวช่วยกันคนแรก
โว้มีแร่สีเหลืองด้วยโอ้ยแม่งตกโคตรเยอะแม่งมีอย่างเยอะ
เดี๋ยวกันเก็บก่อน เอ่อแร่เอาไปทำอะไรอ่ะท็อป
กูแร่ได้ด้วยเหรอ
ขุดได้โอเคงั้นเอ่อกูอยู่บ้านนะ
ช่วยกูด้วย
หนึ่งกูยังไปไม่ถึงเลยดินเสียงละ
จัดการกันเองนะกูโอ้เดี๋ยวนะเสียงอะไรคุณคุณกันไว้แล้วไง
ไหนไอ้ท็อปอยู่ไหนวะไหนไว้ท็อปท็อปกูพยายามหามันอยู่เว้ยอ๋อเห็นละ
ไป
ขี้หมาก็มายิงไอ้
กูอยู่ตรงตีตีเหล็กมีอีกตัวหนึ่งอ่ะเนี่ยเราตรงนั้นตรงนั้น
อ๋อนี่ไง
แล้วมึงก็หาอันนี้มาประกอบ
หาอะไรนะ
อืม เอาอันนี้มาประกอบโอเคได้ละ
เสร็จแล้วเหรอ
แล้วก็เราเราก็มาดูกันว่ามันทำอะไร
เดี๋ยวดูแท่นคราฟนี่
โอ
ได้บ้าง้ นี่ไงของที่มาใช้
<coughs>
อะไรอ่ะ
โอ้
Act Team Kit Obsidian Boot Armor Team Kit
มอยมีรองเท้าด้วยเหรอ
แล้วก็อะไรเนี่ย Obsidian Chest เฮ้ย Obsidian Chest
เนาะ
อ๋อ อ๋อ
อะไรวะ
โอเคเข้าใจแล้ว เอาไอสัตว์แล้วกูทำกับ Good Egg เออคุ แม่งเอ้ย <laughs> ไม่ได้ดีขึ้นเลย <chuckles>
ไปอย่างรวดเร็ว
อ๋อแถวนี้ไม่เรา
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วอัปเกรดแล้วสิ่งที่กูทำมาคือห่วย
เบื่อ
<chuckles>
<laughs> เฮ้ยมึงทำอะไรมึงทำคุยเหรอมึงทำดิวโด้เหรอท็อป
พ่อมึงอะหมายถึง
<laughs> ท็อปทำดิวโด้เหรอ
ท็อปทำดิโด้ขาย
หมายถึงอะไรวะคือ
<laughs>
คือแร่ที่กูทำอ่ะมันเอาไว้อัปเกรดเอ่อพวกขวานพวกอะไรอย่างเงี้ย
อัพอัปเกรดคุย
เหี้ยนี่ฟังไม่ได้นะไอ้สัสไอ้เหี้ยข้างบนนี้มีอะไรไหมอุ้ยเชี่ย
เออโดนหนาม
โอ้ย
อ๋อ
เฮ้ยมึงอย่า
สวัสดีครับ
โอเคกูรู้
กัดกูแหละ
เออกูรู้แล้วไอ้เหี้ยโง่ไหนมาตามกูไอ้สัตว์มึงนี่เอง
เอ้า พัดทำอะไรวะนะ
กูโดนหมากัดตาย
โอโอเคเจอกันพรุ่งนี้เช้า
เหี้ยกระจอกจนหายเลยโดนหมากัดตายเนี่ย <chuckles>
ค่อนค่อนข้างกระจอกเลย
เจอกันพรุ่งนี้เช้าไอ้พัดโอเคกูมีแผนด้วยโอ้
ผลลัพธ์ที่จริงตายยังดูดีกว่าเลย
ตอนแรกกูโดนนี่ไงหนามแทงนี่เหี้ย
ไอ้ที่พวกนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โห
เฮ้ยมันมาแล้ว
มันไม่เก่งมันไม่เก่ง
โอ้ฝนตก
เฮ้ยไอ้เหี้ยกวาง
ช่างมันแล้วกัน คราฟสิ่งที่
มันจะขวิดใส่มึงอะ
ขั้นต่ำมาถ้ามึงจะทำฟาร์มมาสามอัน
มันขวิดใส่มึงแน่ไอ้เหี้ย
เอาทำฟาร์มให้ก็ได้เก้าสิบไม่รู้พอเปล่าเอากูเอานี่ไปกันนะครับ
โอ้ยเหี้ยหมาเออเออเออ
ฟังกับเสียงก็รู้
เออ
เอ้า
โอเคหวยเอ้ย กำลังไป
<chuckles> ไอ้สัตว์เอ้ยเพื่อนกู
ไอ้ชี่กูโดนกับดักที่แม่งแขวนอยู่กับต้นไม้อะไอ้เหี้ยมันโดนกับดักแขวนอยู่กับต้นไม้อะ
แป๊บนึงหมอมาแล้ว ทำไมมันโง่อย่างเงี้ย
เหี้ย
นั่นไงหมายังโดนเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
หมายังโดนเลย
เฮ้ย ทำไมมึงโง่อย่างเงี้ยโง่
มันทำยังไงวะ
หมายังโดนเลย
ทำ
<laughs>
มีเครื่อง
นั่นไง
มามามา
อืมอะไร
คือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
กับศพกับศพยังเอาเหรอ
กูจะกูจะกูจะทำให้มันเป็นเป็นแร่สดๆโดยที่ไม่มีหินเจือปนไอ้สัตว์ยัดแม่ทำไงวะไอ้เหี้ยไอ้เว้ยมึงก็
แล้วมึงเก็บลูกบาสเกตบอลมาทำไมวะ
แร่สดๆหมายความว่าไงวะ เอ่
ฮะ
อของชอบเออเก้ย
นั่นแหละเว้ย
กับดักคนโง่ไอ้เหี้ย
ใครมันจะไปเห็นนั่นน่ะ
เอาไปเอาไปไป
เอาไม่ได้มันเก็บไม่ได้อะ
เฮ้ยเห็นอยู่โอ้ เหี้ยเก้าเข้าคืนในไม้
ถังน้ำมันอยู่ไหน
เฮ้ยมึงเคยคิดเล่นๆไหมพัดเก้าเข้าคืนในไม้อะแบบมึงอยู่ข้างในไม้อะ
เอาสวัสดีครับมึงแช่น้ำสนุกไหม
มันต้องอยู่ข้างในไม้วะ เออใช่เนี่ยกลัวพวกแม่งไปแช่ออนเซ็นนึงอะ
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยอะไรเต็มเลยหมดเลยเนี่ยท็อป
อะไร
ท็อปหายไปไหนแล้ว
อะไรมานี่แล้วโอ้ยเจ็บ
อยู่ข้างล่างกับมึงเนี่ย
ใช่เหรอมันขึ้นมา
อืม
โอ้ยชิต
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มี damage หัวแล้วเหรอวะ
โอ้ยใช่มีมีตั้งนานแล้ว
มันก็มีอยู่ตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่มีตั้งนานแล้ว
แม่งขึ้นโอ้
อ่า
เอ้า
ไอ้ขี้มันตายมันตายง่ายอย่างวะ
เพื่อนฉัน <chuckles> ก็ตายง่าย
มึงเป็นอะไรเนี่ย
<chuckles>
มึงเนี่ยคนเดียวเนี่ยมึงกี่รอบวะเนี่ยมึงเอาศพมันมาด้วยนะ
ไหนๆพูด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 ให้คนดูใหม่ดิผีเกมนี้เป็นไงนะจะตัดไปใส่ footage
ฮะ <chuckles> ผีผีในเกมนี้คือมันมันใช้แขนเดินใช่ไหมแต่สภาพเหมือนนักนักวิ่งนักกีฬาทีมชาติอะไรเงี้ย
<laughs> การเปรียบเทียบไอ้เหี้ย ก็คือพี่ท็อปจะบอกว่าจะสื่อว่าไอ้ผีเหี้ยเหี้ยนี่คือมันมันเร็วเกินไปสำหรับคนเล่นนะก็คือผมไม่ได้เล่นมาคนเดียวแล้วคิดว่ามันยากนะ
ไอ้เหี้ยเขาเขาเล่นเกมนี้มาตั้งแต่สองสามปีก่อนแล้วไอ้เหี้ย
เออแล้วกูเพิ่งมาเล่นนี่ไง
ไม่มีนับยากไปไอ้เหี้ย
ปิดตำนานปิดตำนานที่พอพอปล่อยให้กูหลงอยู่ในตึกนั่นต่อไปแหละนะ